ครับก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้มาทำพาสต้ากัน ไม่ใช่พาสต้า เป็นสปาเกตตี้นะครับ เสียงแหบนิดหน่อย เออช่างมัน มุมกล้อง low cost มากเลย แต่ก็ช่างมาเถอะนะครับ ผมจะทำเป็นสปาเกตตี้ที่อาจจะเห็นจากหลาย ๆ ที่แล้วนะครับ เป็นสูตรเก่าสูตรดั้งเดิมนะครับ แต่จะประยุกต์นิดหน่อย แล้วก็ทำแบบประหยัดประหยัดนะครับ แล้วก็ให้ทำได้ง่าย ๆ โอเค เริ่มกันเลย เส้นนะครับ สปาเกตตี้นะครับ อันนี้อาจจะไม่ตรงกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่ากล้องมันสูงผมมองไม่เห็น ไข่นะครับ สองใบหรือสองฟองนั่นแหละ จริงๆจะต้องใช้ไข่นะใช่ไหมครับ เต็มใบอย่างเงี้ยสองนะครับ แล้วก็ไข่แดงสี่ แต่ก็ไม่เอาครับ มันเปลือง เพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรนี่แหละครับ โอเคครับ ตามสูตรนะครับ จะไม่มีนมแต่ผมจะเอานมมาด้วยเพื่อให้มันเวลามันลงกระทะมันจะไม่จับ มันจะได้เป็นกระจายนะครับ ไม่งั้นไข่มันจับกัน โอเค เครื่องปรุงนะครับก็มีพริกไทย แล้วก็เกลือนะครับ น้ำมัน น้ำมันมะกอกนะ เพื่อความหอมนะครับ มีกระทะอยู่ตรงโน้น แล้วก็นี่หม้อน้ำนะครับ ขั้นแรกก็ต้มเส้น ต้มเส้นกันก่อน แกะครับแกะ เออเนาะทำไมไม่ตั้งเตาเส้นนะครับสำหรับใครที่ต้มได้แต่ไม่รู้นะว่าดูยังไงว่าสุกนะครับ เส้นสปาเกตตี้ที่สุกสำหรับเส้นสำเร็จนะ เส้นมันจะแข็งใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเวลาต้มเนี่ยมันต้องนุ่มทั้งเส้นนะครับ ถ้าเกิดยังไม่สุกเนี่ยแกนเนี่ยมันจะกรึบๆ ไม่ได้ทำริซอตโต้นะครับ ไม่ใช่ข้าวนะ เออ เพราะฉะนั้นทำให้นุ่มทั้งเส้นนะครับ มันจะได้กินได้ เออ ผมจะเอาแต่น้อยพอนะกำหนึ่งนะครับ นี่เยอะไปปะโอเคนะ ผมว่าไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ที่ผมจะใช้ วางไว้ก่อน แล้วก็รอน้ำเดือดนะครับ รอไป ตัดภาพไปตรงนู้น อันนี้นะครับ เอาไว้ผัดเนาะ ไว้ผัด วางไว้ก่อน เราจะมาทำในส่วนของน้ำซอสนะครับ หรือว่าตัวคาโบนาร่านะครับ ก็ไข่สองฟองนะครับ ไม่ต้องกรองไข่แดง เพราะว่ามันจะเสียเวลาและเปลือง ตอกไปเลยนะครับ สองฟอง โอเคเอ่อขอพูดก่อนนิดนึงนะครับ สำหรับไอ้ตัว ตัวตอนต้มเส้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราต้มเราเส้นมันจะยังไม่ลงใช่ไหมครับ เส้นมันจะติดขอบเนาะ ถ้าเกิดเราเอออุ้ยชน ถ้าเกิดเราไป วางขอบไว้กับตัวหม้อเนี่ยนะครับ ขอบหม้อเนี่ย ที่เส้นนะไปวางไว้กับขอบหม้อมันจะไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเขี่ยแล้วพยายามยัดมันลงให้ได้เร็วที่สุด เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของ ตัวซอสนะครับ หรือว่าตัวคาโบนาร่านั่นแหละ คนนะครับให้เข้ากันปึ๊บ ใส่เกลือใส่พริกไทยครับ พริกไทยเยอะจะดีนะครับ เพราะมันจะหอม แล้วมันจะกลบกลิ่นคาวไข่ได้นะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่ไปเลยนะครับพริกไทย โอเค มันจะคล้ายๆออมเล็ตนะ คนนะครับ ปรับกล้องแป๊บ โอเค คนไปเรื่อยๆนะครับ พอน้ำเดือดก็ เตรียมใส่เส้นนะครับ รอน้ำเดือดใช่ไหม ก็เกลือนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เยอะหน่อยแล้วกันนะ จะได้เค็ม เพราะผมไม่ได้ใส่ชีสนะครับ ตามสูตรแล้วไม่มีชีสด้วย ใช่ไหมครับ โอเค น้ำเดือดปุ๊บ ก็ น้ำผมน่าจะน้อยไปหน่อยนึง ใช่ไหม รวบนะครับ รวบเส้นขึ้นมาจับไว้ในมือ มันจะร้อนหน่อยนะ ร้อนมากเลยแหละ แล้วคนเอานะครับ เนี่ยครับ อย่าวางไว้นานนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ ก็พยายามยกมันไว้ ถ้าดูที่ขอบหม้อก็จะเห็นรอยนะครับ เอาละครับ พอมันเริ่มนิ่มใช่ไหม เราก็จะกดมันลงไปได้ละ แล้วก็ดันนะครับ แบบนี้ปึ๊บ ข้างนี้ก็เหมือนกันดันเลย ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ร้อนมาก บิดมือนะครับ เส้นมันก็จะม้วน จิ้มแล้วก็บิดอย่างนี้นะครับ ผมเลือกหม้อขนาดเล็กนะครับ มันก็เลย จะเป็นปัญหา ถ้าเวลาใช้ก็ ถ้ามีหม้อใหญ่กว่านี้ก็ใช้กันหน่อยนะครับ หรือว่าต้มในกระทะเลยก็ได้ครับ แต่เพื่อประหยัดเวลานะ ผมก็เลยใช้หม้อ อึ๊บ โอเค แบบนี้นะครับ เกลี่ยให้ เขี่ยให้มันลงไปให้หมด นะครับ นี่ สำหรับวันนี้เราไม่ได้มีตัว โปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับเรามีแต่ไข่ แต่ดูจากสภาพมือผมก็น่าจะพอจะสุกแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ละ เดี๋ยวก็หั่นกินได้เลยนะครับ คือมันร้อนมาก ฟองครับ ฟองมา ปล่อยมันมาเลย เนี่ยแหละครับ ก็ต้มไปเรื่อยๆ รอจนเส้นนุ่มนะครับ ผมลืมไปนะครับ อย่าลืมใส่นมในนี้นะครับ นิดเดียวนะครับ ไม่เยอะ นิดเดียวพอ โอเค แค่นี้แหละครับ นะครับ นี่คือวิธีการตรวจเส้นนะ ก็คือเอาขึ้นมาปึ๊บ พยายามเอาให้ได้เส้นหนึ่งนะครับ ก็จับ คือเส้นนะครับ มันเพิ่งขึ้นจากน้ำเดือด มันก็จะร้อน ก็เปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมา มา อ้าว แค่นี้เย็นละ เกือบได้นะครับ นิ่มทั้งเส้นละ กินได้ทั้งเส้นแล้วนะครับ ไม่ ไม่แข็ง ละ โอเค ถือว่า โอเคแล้วครับ อีกนิดนึง ให้มันสุกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ จะได้นิ่ม อ่ะแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปมันก็จะควันฟุ้งๆหน่อย แต่ผมคงจะไม่ตัด เอาใส่มาที่ไอชามนี้ดีกว่า อย่างนี้นะครับ เทน้ำ ปึ๊บ อันนี้เลื่อนไปนะครับ แล้วก็ใส่เส้นร้อนๆลงไปในนี้ ผมต้องผัดลืม ก็เอาเส้นนะครับไป เห็นไหมเอ่ยไม่รู้เห็นไหมนะครับ เอาเส้นนะครับไปทำให้มันหายร้อนด้วยการเอาลงไปแช่น้ำนะครับ ผมก็จะวางผึ่งเส้นไว้ก่อนนะครับกลับมาหน้าเตา เราจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการผัดนะครับ ขอ โอเค จุดเตานะครับ เตาคือไฟแรงมาก ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะครับ พอประมาณอย่าเยอะมากนะครับ โอเค ใส่ประมาณนี้พอ กลิ้งให้ทั่วกระทะนะครับ โอเค มันไม่เหมือนน้ำมันทั่วไปนะ มันไม่ต้องแช่ มันไม่ต้องแบบ ให้มันช้าลงไป ลงได้เลย คนๆหน่อยนะครับ ผัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เส้นมันคลุกกับน้ำมัน ให้มันมีกลิ่นหอม ตามสูตรต้องมีเบคอนนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ระวังเส้นติด แต่อันนี้มันเทฟลอนที่มันไม่ร่อนแล้วครับ แล้วก็ ผมจะหรี่ไฟลงไปเป็นระดับ อุ่นนะครับ เป็นระดับนี้ ถ้าเห็นนะ เสร็จแล้วนะครับก็ เทไข่เลย นะครับ ปึ๊บคนไว้ตลอดนะครับอันนี้ต้องคนตลอดนะไม่งั้นจะไข่ติด คนไว้นะครับคนไว้คนไว้นะครับ ถ้ามันไม่ต้องเร่งไฟนะครับแต่ไข่จะสุกมาก เราก็ คนไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เป็นคาโบนาร่าไหม เริ่มแล้วนะครับ เริ่มติดกระทะ ติดเขี่ยไป ที่ผมใช้ไม้พายนะครับเพื่อมันนุ่มกระทะจะได้ไม่เป็นรอยเนาะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าไฟเบานะครับก็เร่งได้แต่นี้ผมก็พอแล้วครับ เหมือนกับว่าอุ่นมันไปเรื่อยๆครับ พยายามขูดนะครับที่ติดกระทะ แล้วปัดออกมา ต้องคลุกไว้ตลอดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไข่จะติดตรงนี้ คนไปเรื่อยๆให้ไข่พอจะสุกขึ้นมาหน่อย ผมไม่อยากกินไข่ดิบเนาะ คนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ คนไปเรื่อยๆครับ พยายามอย่าปล่อยนิ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวจะติดเอานะครับ ก็พอรู้สึกว่าเริ่มได้ที่ก็เตรียมปิดไฟนะครับ แต่ด้วยที่ผมไม่ได้ตั้งไฟแรงเนาะถ้าเกิดปิดมันก็คือจะดับเลยมันก็คือจะไม่ร้อนเลย ปิดไฟนะครับ ให้เส้นมันคลุกอยู่ในกระทะเขาเรียกว่าอะไรให้มันเก็บความร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็เตรียมชามมานะครับ คนๆอีกนิดนึงนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาละครับ ได้ละ ก็ ลงจาน ลงจานเลย นะครับ เอาละครับละ นี่แหละครับ คาโบนาร่าราคาถูก เดี๋ยวไปดูกันที่โต๊ะดีกว่า และนี่แหละครับภาพไม่ค่อยสวยเนาะ มันก็คล้ายๆกับคาโบนาร่าเนาะ เดี๋ยวดูรูปดีกว่าผม insert รูป ปึ๊บ ก็ ขอลาไปด้วยภาพนี้แล้วกัน ก็ใครนะครับที่ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้ครับ จะชมจะว่าแล้วแต่ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากไลค์ แชร์ subscribe ผมด้วย ขอบคุณครับ